สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับมื้อนี้กลับมาพอกันคือเก่าครับสำหรับแนวทางรัฐบาลนะครับโค้งสุดท้ายนะครับพี่น้องเด้อสำหรับวันที่ สิบหก เดือน หก พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้องครับอ่ามื้อนี้เซียนขอนแก่นค่ะสิพาพี่พาน้องนะครับมาเข้าสวนผักนะครับมาเบิ่งสวนผักนะครับสำหรับมื้อนี้สรุปโค้งสุดท้ายนะครับพี่น้องเด้อมาเบิ่งผักกันครับพี่น้องอ่ะ บ่เป็นการเสียเวลานะครับเฮากลับมาไปเบิ่งแนวทางกันครับพี่น้องอ่ามาเบิ่งสวนผักกันก่อนครับพี่น้อง มีทุกผักทุกอย่างมีทุกอย่างนะครับพี่น้องเด้อสำหรับ ผักปลอดสารนะครับพี่น้อง อ่ะ ก่อนอื่นเซียนขอนแก่นกับสิพาเบิ่งนี่ครับมีทุกอย่างนะครับต้นแค่โอ้มื้อนั้นคือบ่ทันสูงปานนี้มื้อนี้ก็คือสูงแล้วว่ะ อ่ะ นี่กะเพราเด้อครับพี่น้องกะเพรามะเขือนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องพอได้กินอยู่ครับบ่ต้องได้ซื้อเพิ่นนะครับพี่น้องพอได้กินอยู่ อ่ะ ผักกระปลูกไว้หลายอยู่ครับพี่น้องพอได้กินอยู่เด้อครับพี่น้องนี่อยู่ที่อ่าหลังทำที่ทำงานนะครับพี่น้องอันนี้กับผักบุ้งนะครับพี่น้องปลูกเองนะครับผักปลอดสารมาเบิ่งครับพี่น้องครับ ต้นแคนะครับมะมะละกอนะครับพี่น้องเด้อพุ่นเต็มอยู่นะ ได้กินทั้งหน่วยสุกนะครับพี่น้องเด้อปลูกไว้ก็พอได้กินนะครับพี่น้องบ่ได้อ่าพอได้กินอยู่บ่ได้บ่ได้ไปซื้อเพิ่นนะครับพี่น้องนี่กับป้ามะเขือนะครับพี่น้องอืมเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่มะเขือ เห็นบ่พี่น้องมะเขือ อ่ะ นะครับอ่ะมะละกอกำลังเป็นลูกนี่ มะละกอข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับมีเสร็จสับนะครับ มีทุกอย่างนะครับพี่น้องผักเนาะครับพอได้กินอยู่ครับพี่น้องบ่ต้องซื้ออ่ะ มีทั้งน้อยนานะครับพี่น้องน้อยนาก็สิติดบ่ อ่ะ ปีนี้สิติดบ่บ่น้อยนานะครับ เนี่ยเป็นดอกอันนี้ก็มะเขือพวงนะครับพี่น้องเด้อมะเขือพวงก็เก็บไปแล้วครับเมื่อเช้านี้ก็ นะครับมะเขือนะครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องกำลังเป็นลูก ต้นใหญ่ต้นงามเด้อพี่น้องเด้อมะเขือเปราะนะครับพี่น้อง อ่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับมะเขือพวงนะครับพี่น้อง อ่ะ เอากลับมาไปเบิ่งแนวทางกันนะครับพี่น้องเนาะมาเบิ่งครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกเดือนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องเด้ออ่านี่ก็ใบยานางนะครับพี่น้องอ่ะ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นได้ว่างไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับชุดที่หนึ่งชุดที่สองมื้อนี้มักตามกันต่อครับสำหรับชุดที่สามนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องอ่ามาฟังคำเตือนกันก่อนครับพี่น้องคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องครับอ่ะ คำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องครับอ่า สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้องครับอ่ะ พี่น้องอ่ะมาเบิ่งสรุปโค้งสุดท้ายกันเนาะครับพี่น้องเนาะอ่ะชอบกระจัดขัดก็ผ่านนะครับพี่น้อง ชอบกระจัดขัดก็ผ่านนะครับ อ่ะเซียนขอนแก่นก็คิด แล้วว่า เอฟ ซี ทั้งช่องก็ต้องมีตัวเลขในใจอยู่แล้วนะครับพี่น้องเนาะชอบตัวไหนก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะครับพี่น้องเด้อมาเบิ่งแนวทางกันสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่สิบหกเดือนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสรุปผลกันนะครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้นะครับแนวทางของตาใจดีโคราชนะครับพี่น้องสรุปกันเอาไม้เบิ่งพี่น้องเอาไม้พี่น้องได้เบิ่งอีกกันรอบหนึ่งนะครับพี่น้องเด้ออ่ะ อ่ะแนวทางของตาใจดีโคราชนะครับ อ่ะโค้งสุดท้ายนะครับพี่น้องเด่นสามเด่นสี่นะครับพี่น้องจับคู่เลขติดนะครับผมเลขติดบนล่างนะครับก็ห้าหกเจ็ดจับคู่นะครับพี่น้องสามห้าสามหกสามเจ็ดสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดนะครับพี่น้องของตาใจดีโคราชด้วยครับพี่น้องเด้อ สำหรับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตาใจดีโคราชรัฐบาลไทยนะครับพี่น้องอ่ะแคปหน้าจอเอาครับพี่น้องครับแคปหน้าจอเอา อ่ะ มาเบิ่งกันต่อครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง อ่ะ พี่น้องครับสูตรชนสูตรงวดประจำวันที่สิบหกเดือนหกนะครับรัฐบาลไทยชุดที่หนึ่งนะครับเด่นเจ็ดรองเจ็ดศูนย์อยู่นอกกรอบนะครับพี่น้องเด้อศูนย์อยู่นอกกรอบ สูตรที่สองนะครับเจ็ดกับเจ็ดนะครับพี่น้อง สูตรที่สาม ศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่ง สูตรที่สี่ สี่ ห้า เก้า ศูนย์นะครับสูตรที่ห้า หนึ่ง หก แปดนะครับพี่น้อง หนึ่ง หก แปดนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นการดึงตัวเลขออกมาเอาด้วยครับพี่น้องเด้อ ฟันตัวเดียวนะครับเจ็ดเม็ดเดียวนะครับเจ็ดหนึ่งศูนย์สีมาบอพี่น้องอ่ะชอบน้ำเซียนขอนแก่นบอเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับ เจ็ดหนึ่งศูนย์เซียนขอนแก่นดึงออกมานะครับฟันตัวเดียวก็คือเจ็ดนะครับพี่น้องเด้อฟันตัวเดียวคือคือเจ็ดอ่ะแคปหน้าจอครับพี่น้องครับ อ่ะ มาเบิ่งกันต่อได้ครับพี่น้องเด้อมาเบิ่งกันต่อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ รัฐบาลไทยชุดที่หนึ่งนะครับพี่น้อง เลขเด่นบนล่างนะครับแคปหน้าจอเอาครับพี่น้องแคปหน้าจอเอา ชุดที่หนึ่งนะครับสาม สอง เจ็ดหลักสิบนะครับหลักหน่วยก็คือหนึ่งกับหกนะครับพี่น้องหลักหน่วยหนึ่งกับหกจับคู่นะครับพี่น้องสาม หนึ่ง สาม หก เจ็ด หนึ่งนะครับพี่น้อง อ่ะ ส่วน สองมานะครับพี่น้องก็คือสอง หนึ่ง สอง หกแล้วก็เจ็ด หกนะครับพี่น้องครับ กันคือเจ็ดสองนะครับพี่น้องครับกันคือเจ็ดสองแคปหน้าจอเด้อครับพี่น้องเน้นๆก็ เน้นๆก็คือ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หกนะครับตัวกันก็คือเจ็ดสองนะครับพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอเอาพี่น้องครับแคปหน้าจอเอา อ่ะ ที่บริเสียเวลา เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับมาเบิ่งครับชุดที่สองนะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นวางให้กับพี่กับน้องไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องเนาะเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกย้อนมาเบิ่งย้อนให้เบิ่งอีกเนาะครับอีกรอบหนึ่งนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ รัฐบาลไทยนะครับชุดที่สองหลักสิบ หนึ่ง สอง สามหลักหน่วยห้า หก เจ็ดนะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นเน้นให้หลักสิบก็คือหนึ่งกับสองหลักหน่วยก็คือหกกับเจ็ดนะครับถ้าหลักสิบ หนึ่งมาก็คือหนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด ถ้าสองหลักสิบมาก็คือสอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด ถ้าหลักสิบมาสามนะครับก็คือสาม ห้า สาม หก สาม เจ็ดนะครับเซียนขอนแก่นกันเน้นให้ไปที่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หก สอง เจ็ด กันก็คือ สาม เจ็ดนะครับพี่น้องครับกันก็คือสาม เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นอ่ะเอามาเบิ่งกันต่อนะครับพี่น้อง สรุปกันให้เห็นนะครับพี่น้องอ่ะ ครับมาเบิ่งชุดที่สามนะครับพี่น้องเด้อ ชุดที่สามแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่สิบหกเดือนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่าเลข เด่นบนล่างชุดที่ สองพี่น้องก็แคปหน้าจอเอาครับมาเบิ่งชุดที่สามกันได้ครับพี่น้องเด้อไผ่บ่ท่านก็ แคป กดตรงกลางคลิปแล้วก็แคปเอาเด้อครับพี่น้องเด้อกดตรงกลางคลิปแล้วก็แคปเอาเด้อครับพี่น้องเด้อมาเบิ่งครับชุดที่สามนะครับพี่น้องครับชุดที่สามแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ชุดที่สามพี่น้องครับอ่ะ พี่น้องแคปหน้าจอเอาเลยเด้อครับอ่าแคปหน้าจอเลยเด้อครับพี่น้องครับสำหรับชุดที่สามนะครับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเจ็ดนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขกับวันนี้เก้าครับพี่น้องก็วนเวียนอยู่ที่หนึ่งกับเจ็ดนี่แหละครับพี่น้องวนเวียนกันอยู่ที่หนึ่งกับเจ็ดนะครับพี่น้อง ชุดที่สามนะครับมาเน้นนะครับพี่กับน้องอีกคือเก้านะครับหลักสิบศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ ศูนย์หนึ่งเจ็ด หลักหน่วยสองสี่ห้านะครับพี่น้องสองสี่ห้านะครับ อ่ะเซียนขอนแก่นเป็นอย่างคือว่าจับอ่า สูตรที่สี่สูตรสูตรที่สี่สูตรที่ห้านะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นคือว่าจับเนาะครับเพราะว่า เซียนขอนแก่นก็ดึงเอา ดึงเอาหนึ่งมาเรียบร้อยนะครับดึงเอาหนึ่งดึงเอา เจ็ดนะครับ ดึงเอาหนึ่งดึงเอาเจ็ดมานะครับดึงเอาศูนย์นะครับพี่น้องเนาะ สูตรที่ห้าสูตรที่สี่นะครับก็ดึงเอาศูนย์มานำนะครับพี่น้องดึงเอาศูนย์ดึงเอาห้านะครับพี่น้อง ส่วนสูตรที่ห้า หนึ่ง หก แปดก็ดึงเอาดึงดึงเอาหนึ่งครับผมดึงเอาหนึ่งนะครับอ่ะ อ่ะ เบิ่งกันครับพี่น้อง แคปหน้าจอด้วยครับพี่น้องแคปหน้าจอสำหรับชุดที่สามนะครับหลักสิบศูนย์ หนึ่ง เจ็ดนะครับหลักหน่วยสอง สี่ ห้าหลักสิบถ้าศูนย์มาก็คือศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้านะครับ ถ้าหลักสิบหนึ่งมาก็คือหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า ถ้าหลักสิบเจ็ด เจ็ดมาก็คือเจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้านะครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นหลักสิบก็เน้นให้ไปที่หนึ่งกับเจ็ดนะครับพี่น้องหนึ่งกับเจ็ดเซียนขอนแก่นฟันตัวเดียวก็คือเจ็ดนะครับพี่น้องเด้ออ่าสำหรับหลักหน่วยก็คือสี่กับห้านะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่อ่าสี่กับห้าหลักหน่วยนะครับพี่น้องจับคู่นะครับพี่น้อง เน้นไปที่ หนึ่ง ห้านะครับพี่น้องเน้นไปที่หนึ่ง ห้า แล้วก็ เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้านะครับเซียนขอนแก่นจับให้เน้นๆนะครับ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้าแล้วก็ตามมาด้วย ศูนย์ สี่นะครับตัวกันคือศูนย์ สี่นะครับศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่งก็อยู่ในชุดที่สองอยู่แล้วนะครับพี่น้องเนาะ เจ็ด หนึ่งก็อยู่ในชุดที่หนึ่งชุดที่สองอยู่แล้วครับพี่น้องหนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งนะครับอยู่ในชุดที่หนึ่งชุดที่สองนะครับพี่น้องครับ อ่ะเลขกับบอนี้ไกลกันไกลครับพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับพี่น้องที่เซียนขอนแก่นสรุปออกมาคือ วิ่งรูดเจ็ดเน้นเจ็ดอยู่แล้วนะครับพี่น้องแต่ อ่าสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับค่ะเบิ่งตามนี้นะครับโค้งสุดท้ายนะครับวันนี้สำหรับวันที่สิบหกเดือนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับรัฐบาลไทยนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นกันเน้นให้ตามนี้เลยนะครับพี่น้องเด้อบหนีกันไกลนะครับบหนีไกลกันบหนีกันไกลนะครับ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้านี่นะครับพี่น้องครับอ่ะอยู่แถวนี้แหละครับพี่น้องสำหรับ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับรัฐบาลไทยนะครับเซียนขอนแก่นกันน้ำมันฝากโค้งสุดท้ายเนาะครับพี่น้องเนาะอ่าสำหรับหุ้นของเซียนขอนแก่นก็มาเจ็ดกับหกคือกันนะครับพี่น้องเจ็ดกับหกนะครับพี่น้อง เจ็ดกับหกก็เน้นไปที่เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะครับพี่น้องคือเก่านะครับพี่น้อง สำหรับรัฐบาลไทยนะครับก็มีแค่นี้นะครับพี่น้องเนาะส่วน หุ้นน้อยร่วมเซียนขอนแก่นก็บอกว่าสามารถนำไปเล่นรัฐบาลได้ก็คือ มันมาที่เจ็ดกับหกนะครับพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นก็ย้อนไปเบิ่งได้นะครับสำหรับคลิปหุ้นน้อยร่วมของรัฐบาลของเซียนขอนแก่นนะครับน้อง สำหรับหุ้นน้อยร่วมก็คือเด่นเจ็ดกับหกนะครับน้องย้อนไปเบิ่งได้นะครับสำหรับ หุ้นนอยรวมลาวดาวโจรของเรานะครับ มาวันงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน หก นะครับไปเบิ่งย้อนไปเบิ่งกันได้เด้อครับพี่น้องสามารถนำไปเล่นรัฐบาลไทยได้คือกันนะครับ เพราะว่า มาที่ตัวเด่นรัฐบาลรัฐบาลไทยก็คือเด่นเจ็ดคือกันนะครับพี่น้องเนาะย้อนไปเบิ่งได้สำหรับคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นกับฝากพี่ฝากน้องไว้คือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อถ้าชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง เข้าไปในช่อง YouTube พิมพ์ภาษาไทยบอยไม้สระอีทอทหารสระอีใส่จุดแค่นั้นครับจิ้มเข้าไปเลยนะครับพี่น้องจิ้มเข้าไป ก็สิเห็นรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับเด้งขึ้นมาให้พี่น้องกดติดตามเอาไว้เด้อครับพี่น้อง เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับพี่น้องครับอ่าสำหรับคลิปนี้เซียนเซียนขอนแก่นกับฝากพี่ฝากน้องไว้แต่เพียงเท่านี้พอกันไม่คลิปหน้าได้อครับพี่น้องเด้อรอลุ้นกันครับพี่น้องสำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน หก พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสี่โมงแลงนะครับรู้ผลกันครับที่เป็นจังใดนั่นก็รอชมรอติดตามรอรับฟังนะครับพี่น้อง ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ สิเดินต่อบอหรือว่าสิเป็นจังใดนั่นก็รอลุ้นกันเด้อครับพี่น้องเด้อเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องครับสำหรับที่คลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นลาพี่ลาน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้อง สวัสดีครับ